ทรงบูรณปฏิสังขรณ์วัดโพ พระอารามแห่งสรรพศาสตร์สยาม วัดโพพันโพครั้งพระผจญมารพ่อ โพร่มอาจทศพลอยู่เกล้า ทรงพระสถานนท์หนุนพุทธศาสนา จับก่อการอิดเร้าเร่งล้ำเร็วเหลือ วิหารสี่ทิศทั้งอุโบสถ พระระเบียงหลั่นลดย่อเลี้ยว พิหารหากเห็นคดคือฉากช่างแห่มาลกะดาบทเอี้ยวอัดพลิ้วแพลงกาย จากโคลงสรรเสริญพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนี้ มีเนื้อความถึงการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ซึ่งทรงพระราชศรัทธาให้ปฏิสังขรณ์พระอารามแห่งหนึ่ง เรียกชื่อในครั้งนั้นว่าวัดโพ วัดโพหรือวัดโพธาราม เป็นวัดโบราณมีมาแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ตั้งอยู่ใกล้พระบรมมหาราชวังด้านทิศใต้ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบหก พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จพระราชดำเนินไปทรงทอดพระเนตรวัดโพธาราม ซึ่งชำรุดปรักหักพังเป็นอันมาก ทรงมีพระราชศรัทธาจะสร้างให้งามบริบูรณ์ ทรงโปรดให้ทำการปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ทั้งพระอารามด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ตั้งแต่การซื้อมูลดินปรับที่สร้างพระอุโบสถหลังใหม่ ล้อมด้วยกำแพงแก้วพระระเบียงชั้นในชั้นนอก พระประธานในพระอุโบสถ เชิญจากวัดศาลาสีนาคหรือวัดคูหาสวรรค์ ปฏิสังขรณ์แล้วถวายพระนามว่าพระพุทธเทวปฏิมากร ทรงพระราชศรัทธาถวายผ้าทรงสีทับทิมชั้นในและผ้าตาดชั้นนอก ในสมัยรัชกาลที่สี่ ทรงโปรดให้อัญเชิญพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชมาประดิษฐาน ถือเป็นพระอารามประจำรัชกาลที่หนึ่ง ในเขตพุทธาวาสยังมีสิ่งที่ทรงโปรดให้สร้างไว้แต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง ที่ศาลารายเขียนเรื่องพระชาดก ห้าร้อยห้าสิบพระชาติและตำรายา ทรงพระราชดำริให้ทำรูปฤาษีดัดตนเพื่อเป็นวิทยาทานแก่ราษฎรทั้งหลายได้มาศึกษาเพื่อบำบัดโรคภัยต่างๆ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สามทรงโปรดให้ปรับปรุงหล่อด้วยโลหะผสมเพื่อให้มีความมั่นคงถาวรนับเป็นตำราแพทย์แผนไทยที่ได้ใช้ประโยชน์มาจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ยังทรงโปรดให้ทำตึกกุฎีสงฆ์หอฉันหอสวดมนต์ศาลาต้มกระผ้า สระน้ำสงฆ์ การปฏิสังขรณ์วัดโพธารามใช้เวลาเจ็ดปีห้าเดือนยี่สิบแปดวันจึงสำเร็จลุล่วง ทรงโปรดให้ทำการสมโภชแล้วถวายพระอารามแด่พระสงฆ์ที่ทรงอาราธนามาสถิตเป็นที่เจริญพระราชศรัทธา พระราชทานนามใหม่ว่า วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาวาส โดยต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามว่า วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร เป็นพระอารามสวยงามประจำกรุงรัตนโกสินทร์ ที่กวีสมัยต้นรัตนโกสินทร์ผู้เคยบวชเรียนเป็นสามเณรอยู่ณพระอารามแห่งนี้ ได้พรรณนาไว้ในบทกลอนนิราศพระแท่นดงรัง โอ้วัดโพเป็นวัดกษัตริย์สร้าง มิโรยร้างรุ่งเรืองดังเมืองสวรรค์ ที่เปรียบเสมือนมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทย เป็นศูนย์รวมจารึกสรรพศาสตร์วิชาการหลายแขนง และเป็นมรดกความทรงจำโลกของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้